คลิปนี้เจ๊ยังอยู่ที่เมืองลำปางอยู่นะจ๊ะ วันนี้เป็นคืนวันบ่ายวันเสาร์เย็นๆนะ เรามาอยู่ที่ตลาดนัดคนเดินของเมืองลำปางจ้ะ เจ๊เดินมาแล้วรอบหนึ่งนะ นี่จะเดินกลับไปนะจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมจ้ะ เจ๊ว่านะ จังหวัดไหนอยากจะมาชมงานมาเลยนะจ๊ะ เขาจัดได้สวยงามมากเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ มีทั้งของขายของกินนะจ๊ะ และตามถนนนี้ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารที่เปิดบริการนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาซื้อของนะ นี่จ้ะ น่าเดินมากเลยเพื่อนๆ ที่ขอแนะนำเลยนะ น่ามาเดินมากเลย เขาจะมีทุกๆวันเสาร์นะ เป็นตลาดนัดคนเดินวันเสาร์จ้ะ นี่จ้ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย นี่จ้ะ มีน้ำลำไยสดๆนะ ทั้งของกินเสื้อผ้าต่างๆ มียาวมากเลย น่าจะประมาณเกือบกิโลนะเจ๊ว่านะ และตามซอกซอยถนนที่ว่าถนนตัดเข้ามาก็จะมีขายเหมือนกันนะ ทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้า นี่จ้ะ มีชุดเด็กด้วยเสื้อผ้าต่างๆเต็มไปหมดเลยนะ น่ามาเดินมากเลย เป็นถนนคนเดินของจังหวัดทางภาคเหนือจังหวัดหนึ่งนะที่น่าสนใจมากๆ นี่จ้ะ ผู้คนเยอะมากนะเพื่อนๆดูสิ ที่ถ่ายให้ดูข้างหน้านะ คนเยอะมากเลย แต่เขาเดินเป็นเป็นฝั่งมานะ เดิน เดินฝั่งกับฝั่งด้านซ้ายและขวาสลับกันจ้ะ นี่นะ สวยงามมากเลย มีร้านค้าตึกเก่าๆเยอะนะ นี่จ้ะ นี่จะมีร้านบ้านเขียงเกสต์เฮาส์ ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ นั่งกินหน้าถนนได้เลยจ้ะ น่าเดินมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนกำลังตกเม็ดนะจ๊ะ นี่จ้ะ ฝนลงเม็ดนิดนึงนะจ๊ะ อ้าว นี่จ้ะ นี่จ้ะ แต่เดินดีๆฝนตกลงเม็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ตึกเก่าๆก็เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม สวยงามมากเลย คนเดินเยอะมากเลยนะ นี่จ้ะ มีทั้งอาหารเสื้อผ้าของกินของใช้นะจ๊ะ นี่จ้ะ พาไปชมตลาดคนเดิน ของเมืองลำปางจ้ะ จะมีทุกวันเสาร์นะ จ้ะ จ้ะ เจ๊กำลังจะเดินกลับไปขึ้นรถมาไปกินข้าวเย็นนะจ๊ะ จ้า อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้ามาแล้วอย่ามาลืมมาแวะ มาเดิน นะจ๊ะ ตลาด คนเดินกลางคืนของวัน ทุกวันเสาร์นะของเมืองลำปางจ้ะ มีซูชิขายด้วยจ้ะ นี่จ้ะ มะม่วง จ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า